Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมสเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ <laughs> ก็กลับเข้ามาอีกแล้วอย่างเป็นเช่นเคยนะครับ <laughs> อ่ะก็อ่าข่าวสารอะไรผมก็ได้บอกไปหมดแล้วนะครับอ่าเรื่องลีกก็เย็นนี้นะครับสองทุ่มตรงอย่าลืมไประเบิดศึกกันกับตัวที่เรารอคอยไดโลโพซอรัสนะครับผมว้าว <laughs> gen สองด้วยวงเล็บ ซึ่งเราจะตีแย่งชิงกันในค่ำคืนแห่งนี้นะครับ <laughs> เริ่มตอนสองทุ่มนะอ่ะหาพี่เฮออกมาก่อนนะครับซึ่ง <laughs> แต่ก่อนที่จะถึงเวลานั้น ผมก็ยังมีแพ็คอีกหลายแพ็คที่ต้องเข้าไปจัดการนะครับ เพราะว่ายังไงแล้วแบงค์เขียวเงินทองอาหารและอำนาจจะต้องตกเป็นเป็นของเรานะครับ <laughs> และไดโนเสาร์มากมายต้องเป็นของเราวะเฮ้ยฟักโลปัสเลยไม่ได้ยังไงก็ต้องฟักโลปัสแล้วได้มาเมื่อเช้านี้นะครับมาลุยกันดีฟ่านะครับผมก็จะเอาเป็น แพ็คนี้ก่อนดีฟ่าเพราะว่าค้างทุกคนไว้หลายวันแล้วนะอ่าก่อนที่มันจะหมดเวลานะครับ Welcome to Jurassic Park ชื่อแพ็คนะ <laughs> ไม่ได้พูดต้อนรับนะชื่อแพ็คนะครับอ่ะไปลุย <laughs> โอ้โห ตกสารกันรภาพมันมาทั้งนั้นเลย <laughs> แต่ไม่กลัวหรอกเพราะว่ามีแต่กินพืชนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยอะ <laughs> พูดเลยว่าง่ายมากเลยอ่ะก็จะเอากินเนื้อที่มันแบบว่าอ่าไม่ชำนาญเท่าไหร่ก็ได้มั้ง ไปลองดูแล้วกันเผื่อจะสู้ได้นะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วกันที่พี่เฮ damage เยอะมากเลยนะ <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็เอาพี่เฮไปอ่าก็น่าจะได้อยู่นะ พี่เฮนี่มันอ่อนแอมากเลยนะเนี่ยพละพูดถึงเลือดพูดถึงเลือดแต่ว่าพลังโจมตีนี่ไม่ธรรมดานะฮะหนึ่งล้านกับแปดหมื่น <laughs> นี่มันแจกอะไรวะหนึ่งล้านกับแปดหมื่นเนี่ยมันต้องถ้ากูไม่ได้การ์ดทองนี่เหงาเลยนะเนี่ยอ่ะไปเลย เฮ้ยมันมีการ์ดทองหรือเปล่าวะ <laughs> เออหนึ่งล้านกับแปดหมื่นนี่มีการ์ดทองป่าวะ เอออ่ะทำงี้ก่อนนะมาเลย <laughs> เฮ้ยเราก็ตัวสีฟ้าเหมือนกันน่าจะเป็นมิตรกันได้นะฉันเป็นมิตรกับแกหรอกพวกแกจะแดกฉันใช่ไหม <laughs> รู้ได้ไงว่าฉันจะแดกแกเฮ้ยอุตส่าห์ไม่พูดบอกแล้ว <laughs> เดี๋ยวล้มเมื่อไหร่นะเดี๋ยวเรียกพวกมากินได้หมดเลยมาเลย <laughs> มัว ตัวมันใหญ่มากเลยโบนิตาซอรัสเนี่ยโอ้โหมันให้เราเก็บ stack แบบเพลินๆเลยนะครับ <laughs> อย่างนี้ก็สบายอะเซ่แกมี stack แค่สามเอง <laughs> ไม่กล้าใส่ฉันละเซ่ เอาเซ่ พี่มันต้องป้องกันสามอยู่แล้วผมก็จะเน้นป้องกันไว้ก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ผมมันเป็น สายโล่สายโล่ <laughs> พี่ป๊อปสายโล่มาเลย อ่ามีแค่สี่นะครับ อ่า รู้จักไหมพี่ป๊อปสายโล่นะครับอืม <laughs> มา แรงเล่นกันอยู่อย่างเงี้ยมา <laughs> ตามองตาสายตากระจกมองกันรู้สึกเออหัวใจ <laughs> มา เอาโหสาร้องเพลงลูกทุ่งโบราณให้ฟังหืมเพิ่งได้ยินมาเมื่อวันก่อนนะ <laughs> จำเนื้อได้จำเนื้อได้มา ไม่เป็นไรร้องไม่ถึงสองนาทีไม่โดนลิขสิทธิ์แน่นอนมาเลย <laughs> เฮ้ยอดใจไม่ไหวเว้ย <laughs> บอกแล้วโอ้ย บอทอดใจไม่ไหวต้องโจมอ่ะคิดดูถ้าคืนอย่างนี้เกมไม่เดินผมคงคิดอย่างนี้นะครับตายซะไอ้บอทไอ้บอทก็บอทนี่แหละขวนหน้าพอดีเลยจังว่าโอ้โหมันยื่นหน้ามาไงขวนหน้าพอดีเลยนะครับ มาอาร์เจนติโนซอรัสนะครับมา <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ดูการต่อสู้แบบ พวกตัวพวกนี้มานานแล้วจริงๆจังๆแบบนี้มานานแล้วนะครับอ่าไม่กล้าโจมตีนะผมก็จะทำอย่างนี้อันแน่ <laughs> ถึงจะยืดเยื้อหน่อยแต่อร่อยแน่นอนมาเลยวันนี้แหละโมโนของฉันเนี่ยแหละจะเป็นพระเอก ต่อจากไอ้นี่ อ่าวันนั้นวันนั้นใครเป็นพระเอกวะ <laughs> จำไม่ได้แล้ววันนั้นใครเป็นพระเอกวะ <laughs> มา ใส่เข้ามา หนาอดใจไม่ไหวเห็นปะต้องโจมมาสิ <laughs> ตายซะเถอะมีกี่ตัวก็ตายหมดวันนี้โอ้โห อะไรมันจะเปิดโล่งขนาดไหนไม่เมตายซะจัดการมัน เงียบ <laughs> มาตัวสุดท้ายแล้วสินะ <laughs> ดิบโลดูคัดนะครับมา <laughs> โอ้โหตัวมันสีฟ้าเจิดจ้าทุกตัวเลยเป็นบ้าอะไรกันขึ้นมาเนี่ย <laughs> เอาไอ้ตายเว้ย <laughs> ตัวนี้มันเอาจริงอะเราตายอะโถ่เอ้ยอืม เมื่อเช้าพี่เฮได้เทไปแล้วอันนี้ขออารันกาเทมึงอะจัดการอารันกาโซรัส ไม่ได้กัดใครนานแล้วครับพ่อ ซ้ำเรียบร้อย <laughs> กระเด็นกระดอนโอ้โหเก่งยังเก่งเหมือนเดิมเลยโลก <laughs> โอ้โหแจ๋วแจ่มสุดๆแต่ยกแรกก็ล่อเข้าไปห้านาทีโอ้ผมโคตรอยากได้ดีเอ็นเอเลยดูดิเฮ้ยมันแจกแองกิโลอ่ะ <laughs> เออแต่ก็โอเคแล้วโอ้โหแต่มันก็เดือดเหมือนกันนะอ่ะผมอยากได้ดีเอ็นเอนะครับมา <laughs> ดันดาซูคัตนะครับอยากได้ ดี เอ็น เอ จะจัดเลยนะเพราะว่าปกติพี่มี ดี เอ็น เอ อยู่ประมาณแสนห้านะครับตอนนี้ก็เหลือเจ็ดหมื่นฝ่าแล้ว <laughs> หายไปครึ่งหนึ่งเลยพี่บอกแล้วพี่ใช้แวบเดียวแหละครับถ้าเกิดจะใช้นะครับแต่ว่าก็ต้องเก็บไว้ตอนที่แบบว่าจำเป็นจริงๆนะครับสำคัญจริงๆเราถึงใช้นะ ไม่ใช่อยู่ๆเราจะใช้ถึงเวลาไม่มีใช้ไง <laughs> ก็พยายามที่จะไฮบริดตัวที่แบบว่าเออเก่งขึ้นมีระดับขึ้นนะครับพยายามเล่นไปเรื่อยๆไม่รีบหกร้อย อี พี <laughs> เลยเราหรือว่าเราจะเล่นจนฝ่าเกมนี้มันจะล่มสลายไปเลยดีไหม <laughs> จนฝ่าผู้พัฒนามันจะเลิกไปเลยดีไหม <laughs> เอาเป็นว่าเล่นเล่นจนฝ่าจะไม่มีคนดูนะครับอืม ถ้าไม่มีคนดูแล้วเราจะไปทำให้ใครดูล่ะ <laughs> อ่ะพอต่อกันดีฝ่ามาอีกสองยกเท่านั้นเอ้ย ชอบอย่างเงี้ยชอบเลยชอบเลยโอ้ยรักเลยรู้สึกโอ้โหฉันรักพวกนายแล้วเกินทำไมพวกนายถึงเป็นคนดีกันอย่างเงี้ย <laughs> เอาอืมเลือกตัดสินใจไม่ถูกเลยนะเนี่ย อ่าตัวนี้เฮ้ยแต่มันเก่งขึ้นนะตัวสุดท้ายมีต้อง สองพันเก้าร้อย นะจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาเป็นตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้โทษทีว่ะพี่ไม่มีกระจอกกว่านี้แล้ว <laughs> ไม่อยากจะพูดมันก็ดักปากตัวเองแต่มันเป็นเรื่องจริงว่ะโทษทีพี่ไม่มีกระจอกกว่านี้ละเออเดี๋ยว เอาตัวนี้ออกตัวนี้พลังกัดเยอะอ่าเอาไว้กำลาบตัวสุดท้ายนะตัวสุดท้ายมีเลือดต้อง สองพันเก้าร้อย นะเอาพอโตซอรัสเนี่ยเดี๋ยวมา เท่าเดิมนะครับหนึ่งล้านกับแปดหมื่นนะครับโอ้โหหมดตังค์เป็นว่าเล่นเลยทีเดียวนะครับอ่าแต่แกก็ไม่สามารถชนะเวโรซีแรปเตอร์ชัดเจ็ดสองด้วยวงเล็บง่ายๆหรอก <laughs> นี่ขนาดล่างที่ยังไม่มีไอ้นี่นะครับยังไม่มีหนามนะครับมาเลยเอ้ยโจมตีสองโดนโอ้โหจุก จุกเลย รู้สึกจุกอย่างแรง <laughs> เออรู้สึกจุกอย่างแรงก็อ่าป้องกันหนึ่งดีฝ่าเราก็ยังอยู่นะครับ <laughs> มาเส จะทำอะไรล่ะมา <laughs> เอาสตีเหมือนเดิมเอาจะเล่นกันอย่างนี้ก็ได้นี่ <laughs> แกก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลย เพราะว่าแกจะไม่มีชีวิตรอดไปจากตรงนี้อีกแล้วตายซะ ชินโนนี่นะฮะการตบที่แท้จริงมันต้องอย่างนี้ การโจมตีที่แท้จริงมันต้องอย่างนี้ ตายซะ <laughs> แขนแขนเป็นการส่วนตัวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ่ะแองกิโลดูคัสนะครับอืมจากดิปโคดูคัสมันก็ไปผสมกับแองกิโลอ้อตายเลยกู <laughs> มันก็กลายเป็นอ่าเออ แองกิโลดูคัสนะครับมาเลย เฮ้ยแต่มันหมด stack ไปแล้วนะอ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามตัวโจมตียันสี่เลยเหรอแล้วเก็บไว้เพื่อนสองวะอ่าไม่ได้ใช้ไม่ตายด้วยตัวสุดท้ายเงียบตายล้มทั้งคืน <laughs> มาสองพันเก้าอาพาโตซอรัส เฮ้ยมันโจมตีสี่เราตายไหมตายนะเนี่ยจะบอกให้เพราะว่าอ่าโจมตีสามผมยังอยู่นะ เนี่ยยังอยู่ ใช้พลังจิตยังยืนอยู่ได้นะมันเหลือหนึ่งใช่ไหมถ้ามันเหลือหนึ่งแล้วเราใส่หมดแม็กเลยเนี่ยชนะชนะอะโถ่เอ้ยอะไรก็ทานไม่อยู่หรอกกัดมัน จำตั้มตั้ม ให้มันรู้จักพลังกัดของเมกาโลซอรัสของเราหน่อยเป็นไง <laughs> อู้ อ่าเพราะหัวหลิ่มน้อยของผมก็ชนะไปแล้วนะ <laughs> หัวมันเหลี่ยมจริงๆอ่ะโอ้โห นี่มันยักษ์แค่นั้นเลย <laughs> เล่นอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห แบทคิโอซอรัสนะครับ บ้าจัดๆเลย <laughs> พลัง ห้าพันเก้า เลเวล เก้าสิบเจ็ด <laughs> นี่มันฝูงฝูงพลังงานเอามาหิตทั้งนั้นเลย <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งอ่ะผมผมไม่เชื่อว่าผมแค่นี้ผมจะล้มไม่ได้มาเดี๋ยวคอยดูจะจะใช้บูจัดการให้หมด <laughs> มามาเล่นอะไรกันโอ้โหห้าร้อยเก้าสิบสองเลยนะ damage จิบหายจะโอ้โหพันสองพันแปด สงสัยกูมาเป็นขนมให้มันเคี้ยวแล้วมึงเนี่ย <laughs> อ่าป้องกันหนึ่งไว้ก่อนถ้าไม่ป้องกันหนึ่งเราตายนะมาโอ้โหพี่เฮชิบหายแล้ว อันตรายจะจัดเลย <laughs> มันโจมตีแน่ๆเพราะว่า มันคิดว่า damage มันเยอะโอ้โหตายแล้วไม่ได้ดู damage มันนะครับดูแต่เลือดมันมาอย่างเดียว ชิบหายจะจัดเลยตาหน้ามันมีสองนะป้องกันสองไว้ก่อน อืมยังไงก็ยังรอดนะครับ <laughs> ฉันไม่กลัวแกอยู่แล้วมาเลยไปอะซัมฉันก็ยังอยู่ <laughs> ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเออแต่ฉันพอแล้วมา <laughs> ให้มันโจมตีสามนะครับนี่เรื่องของเรื่องว่าประมาณนี้นะครับอ่าโจมตีสามจริงๆอ่าซ้ำผมตายนะครับเฮ้ยลุงงี้เก็บ stack ให้ครบให้หมดดีฝ่าเออเผื่อได้โจมตีมั่งนะครับอือชิบหายละ <laughs> มีเจ็ดเองหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเลยอ่ะโหแสดงว่า damage แล้วมันน้อยมาก กัดมัน เอ้ยแพนโดล่านะครับกัดเขาให้นะครับ โอ้โห <laughs> ดูตัวมันเดียวโหใหญ่โตแล้วกันชิบหายแล้วโดมเตะทีเดียวกิ้งเป็นลูกขนุนโจมตีสามนะมันเหลือไว้หนึ่งด้วยโอ้โหผมไปแล้วตายแล้วบูก็ล้มไม่ได้นะเนี่ยต่อให้มีห้าร้อยก็ตามนะ ชิบหายแล้ว <laughs> คิดหนักสุดๆนะครับอ่า อ่าป้องกันหนึ่งป้องกันสองแล้วเหลือไว้สาม อือหือ <laughs> ตายชัวร์ไม่มีทางรอด โจมตีสี่ผมไปแล้วนะครับอ้าวยอมแพ้อซัม <laughs> ยอมจำนนฟ้าดิน <laughs> โอ้ยลืมดู damage มันไปเอ้ยต้องอ่อนให้มันชนะมั้งเด้จะให้มันชนะอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะผมขอไปเก็บไอ้นี่หน่อยละกันไม่ใช่เดี๋ยวคลิปมันสั้นไง เรื่องของเรื่องก็ประมาณนี้ป่ะเดี๋ยวคลิปมันสั้นใช่ไหมโอเคมาขอไปเก็บ ดี เอ็น เอ หน่อยนะเพราะว่า ดี เอ็น เอ โอ้โหใช้จัดๆเลยอ่ะชึม แกลีมีมัดนะครับเออเป็นตัวต่อไปที่ผมจะทำไฮบริดนะครับ ไปบอกเขาทำไมวะเนี่ยเขาก็รู้อะดิ <laughs> ใช่แล้วเป็นตัวต่อไปที่พี่ทำไฮบริดนะครับเพราะว่าพี่ยังไม่มีกินเนื้อไอ้กินพืชที่มองว่าจะดูแข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับเจ็บใจจากลีกที่แล้วอยู่ <laughs> เออคงต้องประสานพลังขึ้นมาใหม่นะครับอ่าต้องสร้างนักรบใส่เลือดใหม่ขึ้นมานะครับชึมชึม โหมึงให้กูสามห้าเองเหรอ <laughs> อ่าไอ้แคนิวาลเนี่ย <laughs> แคนิวาลแคนิโววะโวหรือว่าวโอเคเหมือนกันนะ อ่ะมาเอาจริงแล้วนะ <laughs> เออ หัวคลิปสั้นไงทีนี้ต้องเอาจริงละมึงตายซะเถอะ อย่าอยู่เลย <laughs> สงสัยต้องเอาจริงกันหน่อยซะแล้วละมั้งไม่ได้นะครับตัวนี้ไม่ได้นะครับอย่างน้อยๆอ่ามีเลือดแปดร้อย มีเลือดแปดร้อยรับการดับ damage ได้ทีหนึ่ง เอาตัวนี้ไปนะครับแล้วก็ ไม่เอาเอามีเลือดแปดร้อยไปดีกว่า อ่ะแปดร้อยนี่แหละ แล้วก็ต้องเค้นพลังโจมตีที่รุนแรงมาเลยนะเดี๋ยวก่อน พลังโจมตีที่รุนแรงเดี๋ยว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 เอาทีเล็กไปนะครับแล้วก็เอาอ่า เอาทีเล็กไป <laughs> เห็นแล้วเอาตัวทีเล็กไปแล้วก็เอานี่ไปอ่ะพอแล้วทีนี้ไหวแน่ๆ <laughs> ตะกี้เรามันอ่อนเกินไปปะ อุ้ยนี่ก็ยังหกร้อยเจ็ดร้อยเลยนะ damage มันเนี่ย อือถ้าโดนเข้าไปก็สะเทือนซางเหมือนกันนะไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ เนาะ <laughs> เออไม่ไหวผมว่าไม่ไหวไม่ไหวเอาออกไปก่อนนะเอาเอา เอาตัวนี้ออกด้วยเอาออกให้หมดเลยนะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งอืม เอาไปคู่อะเอาไปคู่อะพูดง่ายๆเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัวนี้ตัวนี้โอเค อย่างเงี้ยเราไหวแน่ <laughs> พลัง เจ ดับเบิลยู มา ให้มันรู้พลัง เจ ดับเบิลยู ของเราซะมั่งนะครับ <laughs> ทีนี้ละเมิงไม่กลัวแน่นอนป้องกันหนึ่งไว้ก่อนยังไงก็อยู่ <laughs> มัว ตัวแกก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นี่หว่า <laughs> ตะกี้เราเอาแต่ตัวกระจ้อยกระจ้อยมาไงเออเอาเซ เดี๋ยวจะงาบให้ <laughs> จะงับคอยขาดเลยทีเดียวมา เปลี่ยนตัวว่ะเปลี่ยนทำไมวะโอ้มีเก้าร้อยยี่สิบห้าเลยเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บ stack ก่อน <laughs> เดี๋ยวขอเก็บขอฉันเก็บ stack ก่อนฉันไม่กลัวแกอยู่แล้ว ยังไงฉันก็เป็นอมตะ แกทำอะไรฉันไม่ได้ล็อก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 มาเลย โจมตีสาม อะซัมยังอยู่ <laughs> เดี๋ยวดู damage ตัวล่างๆซะก่อนแกจะลงไปนอนกองแล้วไอ้แบทคิโอ <laughs> โจมตีสิไปแล้วผม อ่ะ ตาย พ่อต้องขอโทษจริงๆด้วย <laughs> ที่พ่อเอานายมาแกงแต่ว่านายก็สร้างโอกาสให้ผองเพื่อนทั้งหลาย เตรียมตัวตายซะเถอะอย่าอยู่เลยทีนี้อุ้ยห้าพันเก้าเลยเหรอต้องโจมตียันห้าเลยนะเนี่ยแล้วก็เก็บไว้เพื่อนสามนะครับตายซะเถอะอย่าอยู่เลย งับงับ ตั้ม ตั้มเดี๋ยวโหไม่ตั้มสักที <laughs> เออมา หกร้อยเลยนะเนี่ย ตายแล้ว <laughs> ตายแล้วตายแง่แกเลยตายชัวร์ เฮ้ยไม่ตายว่ะแจ๋วแจมงั้นทำอย่างนี้นะครับถ้าไม่ตาย <laughs> ไม่โจมตีด้วยเอาเซ มาเลยโอ้มันไปป้องกันหมดเลยอ่ะมันกลัวจะจัดเพราะลูกพี่มันตายแล้วไง <laughs> มา กล้าใส่ไหมล่ะมีเท่าไหร่ก็ใส่มา ป้องกันสี่ <laughs> อดใจได้ไหมมาเราเล่นสายใส่โร่ <laughs> มา damage เยอะกว่าแต่เล่นสายโอโรแจ็คมาเลยทำอะไรเชิญไม่ได้หรอก <laughs> นี่เป็นสไตล์ที่ฉันคิดค้นขึ้นมาเป็นสไตล์การเล่นใหม่ล่าสุดของฉัน เขาเรียกว่าสายโอโรแจ็คยังไงล่ะมาเลย <laughs> เอออดใจไม่ไหวต้องโจมอซึมนี่ไง ไอ้พวกไม่เปลี่ยนแปลง stack มันเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วว่ามันกลัวผมมันไม่รู้ผมจะโจมตีตอนไหนไงเพราะว่าผม damage เยอะมากไงมันก็เลยต้องคอยระวังป้องกันตัวอยู่ตลอดนะครับตายซะอย่าอยู่เลย จัดการมันนี่นะ ชื่ออะไรอ่ะคอนวาเวนนาเตอร์อ่าคอนเวนนาเตอร์นะมาเลย <laughs> ชื่อเรียกโคตรยากเลย <laughs> ไดโนเสาร์เราเองเนี่ยยังจำชื่อไม่ได้เลยมาเลยมีสี่นะครับ ไม่โจมตีนะไม่โจมตีก็ลาก่อยก็แล้วกันแบคคิโอซอรัส กระโดดกัดมัน โอ้โหตั้งท่าแล้วนะครับวิ่งเข้าไปกูไม่คิดเลยว่ามึงจะเร็ว <laughs> มึงอย่างกับกิ้งก่าสวาน่าเลยทีเดียว <laughs> นี่คือวิ่งในทะเลทรายใช่ไหมตัวนี้โอเค อ่ะก็ผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะครับปรบมือต้อนรับแองกิโลซอรัสของผมหน่อย <laughs> ที่พี่ต้องเข้ามาตีเพราะแบงค์เขียวเนี่ยแหละโอเคโอ้โหเงาเป็นประกายเลยแบงค์เขียวนะไม่ใช่แองกิโลซอรัส <laughs> เฮ้ยแต่มีเยอะๆก็ดีนะเพราะว่าก็ไม่ต้องซื้อไงอ่า ก็แจ๋วแจ่มอยู่เหมือนกันนะพอดีฝ่านะครับ <laughs> เพราะช่วงนี้ ดี เอ็น เอ น้อยไงอ่าถ้าเราไปซื้อเราก็จะเสีย ดี เอ็น เอ นะตัวพี่เองนะไม่ใช่ตัวคนอื่นนะพอดีฝ่านะว่าส่วนการ์ดทองเดี๋ยวไว้ไปตี มืดๆแล้วกัน <laughs> ถ้ามีเวลานะอ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย